ระยะที่ผมส่องเห็นไหมครับ ตรงนั้นเกือบเกือบสองร้อยเมตรเลยนะครับผม เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ นู่นนะครับ บ้านสีฟ้าฟ้าส้มๆครับ เห็นไหมครับ ตรงนั้นเกือบเกือบสองร้อยเมตรเลยนะพี่ ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ เมตรได้ครับ ส่องโดยเจ้ากล้องตัวนี้เลยครับ ตัวนี้เป็นตัวเส้นเล็งขยายตามซูมนะพี่นะ สวยดุดันไม่เกรงใจใครนะครับ ตัวนี้สุดยอดมากๆ อ่า เดี๋ยวผมไปรีวิวเพิ่มเติมให้ดูนะครับผม ไปกันเลย let's go สวัสดีครับพี่ๆ วันนี้พบกับช่อง สไปรท์ เทเลสคอปปิค V.1 นะครับผม นี่เลยพี่วันนี้นะครับ น้องเอาเจ้ากล้องตัวนี้มารีวิวให้ดูนะครับผม โคตรสวยเลยนะพี่นะ Discovery hs สี่ สิบหก คูณ สี่สี่ sfai ffp นะครับ โหสวยมากพี่ ดุดันไม่เกรงใจใครนะครับ ตัวนี้สุดยอด ตัวนี้นะพี่นะ เป็นเส้นเล็งขยายตามซูมนะครับ ตัวนี้นะพี่เส้นเล็งขยายตามซูมนะครับ ระยะส่องตัวนี้ก็ประมาณ ห้า เมตรจนถึง สองร้อย เมตรนะครับ อ่า สวยมากเลยพี่ อ่ะ เดี๋ยวผมรีวิวของแถมก่อนเลยนะครับ ของแถมที่มาในกล่องนะพี่ ก็จะเป็นนี่เลย ผ้าเช็ดเลนส์อย่างดีนะพี่นะ อย่างดีเลยนะครับ คู่มือนะครับ โลโก้เขามีขานะครับ ขาแถมไปให้นะครับ ตัวนี้เป็นขามาตรฐานนะพี่ กล้องตัวนี้จะเป็นคอท่อ สามสิบ มิลนะครับ ก็จะแถมเป็นขา สามสิบ มิลแถมไปให้นะครับ แล้วก็ตัวจับราง สิบเอ็ด มิล ถ้าใครใช้ ยี่สิบ มิลนะ ราง ยี่สิบ มิลแจ้งมาได้นะครับ มีให้เลือกสองแบบนะครับพี่ อ่า แล้วก็นี่เลย signature นะครับ ไฟฉายคาดหัวนะครับพี่ แถมไปให้นะครับ นอกเหนือจากในกล่องนะ อ่า แล้วก็ระ ระดับน้ำตั้งกล้องครับพี่ ใช้งานง่ายๆ อ่ะ เดี๋ยวผมจะมารีวิวเจ้ากล้องตัวนี้ให้ดูก่อนเลยนะครับ เล่นง่ายๆนะพี่ เห็นว่า โอ้โห ราคาสูงจะเล่นยากไม่ยากเลยครับพี่ นี่เลย ตัวนี้นะครับ จะพิเศษตรงที่ว่าตัวนี้จะมีราง ยี่สิบ มิลนะครับ แถมไปให้ในตัวเลยนะพี่นะครับ ราง ยี่สิบ มิลแถมไปให้ในตัว ไว้ติดพวกเลเซอร์นะครับ พวกเลเซอร์พวกอะไรหูแจ๋วเลยนะครับ นี่ครับ มีตะแกรงรังผึ้งนะครับ กันหินกันอะไรเนี่ย นี่นะครับ กันหินนะครับ กันได้ทุกอย่างนะพี่ อะไรจะเข้าไป ตัวนี้เป็นระบบปรับนอกนะครับ ปรับนอกก็แค่ดึงขึ้นมานะครับ แล้วก็ปรับนะครับ นี่ ปรับเสร็จพี่ก็กดลงนะครับ ขึ้นลง ซ้ายขวาก็เหมือนครับ ปรับนอกดึงขึ้นมาปรับนะครับ อ่า พอใจแค่ไหนก็กดลง อ่า ตัวนี้จะเป็นปรับหลาข้างนะพี่นะ ปรับหลาข้างนะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่ปรับหลาข้างนะครับ ได้ตั้งแต่ สิบหลานะครับ สิบหลาไปจนถึง ห้าร้อยหลานะครับพี่ แล้วก็ infinity ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ อ่า แล้วก็ตัวนี้นะครับจะมีอ่าวงล้อปรับองศานะพี่ แต่ส่วนมากไม่ค่อยได้ใช้นะพี่ นะ ติดให้เก๋ๆให้ดูสวยๆนะครับ นี่สวยมากพี่โคตรสวยเลย แล้วก็ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ปรับซูมนะพี่ ปรับซูมนะครับ นี่เห็นไหมมีแง่งนะครับ มีแง่งปรับซูมได้เลยครับพี่ จับแง่งปรับซูมได้เลยครับ ได้ตั้งแต่สี่เท่าจนถึง เดี๋ยวผมปรับให้เลย สิบหกเท่านะครับพี่ นี่เลยโห ตัวนี้จะไม่มีไฟนะพี่ ตัวนี้ไม่มีไฟนะครับ แต่ว่า คุ้มมาก เส้นเล็งชัดมาก กระจกใสระดับ HD เลยนะพี่นะ ตัวนี้นะครับ อ่ะ ความยาวกล้องนะครับ ความยาวกล้องนะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ สิบสี่ นิ้วนะครับ น้ำหนักโดยประมาณก็ประมาณ เจ็ดจุดห้า ขีดครับ เจ็ด หรือ เจ็ด ขีดครึ่งอะครับ ประมาณนั้นครับพี่ ไม่หนักมาก แล้วก็ไม่เบามากครับ กำลังดีนะพี่นะ อ่า ก็ ตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าอาจจะถูกใจหลายๆท่านนะพี่ ดีไซน์ก็สวยนะครับ แบบ และสีมันดุดันไงพี่เนาะ สีมันดุดันมาก เดี๋ยวผมให้ดูรอบๆก่อนเลยนะ ให้ดูรอบๆนะ ก่อนจะปิดคลิป สวยงามมากครับพี่ นี่นะ ผ่าน คิว ซี เรียบร้อยนะครับ อ่ะ ก็วันนี้ไม่มีอะไรนะมากนะพี่นะ วันนี้ไม่มีอะไรมาก ก็เดี๋ยวถ้าใครชอบ หรือว่าอยากสอบถามเพิ่มเติม เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ แล้วก็ทิ้งไลน์ไว้ให้นะครับ ก็ยังไงฝากติดตามน้องด้วยนะพี่นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกท่านด้วยนะครับ ถ้าใครชื่นชอบ สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมากครับ ช่อง สไปรท์ เทเลคอปิก ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านมากๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับผม